สำหรับคนไข้คนไหนนะคะที่มีปัญหาเรื่องหลุมสิว ไม่ว่าจะเป็นหลุมสิว box scar rolling scar หรือว่า ice pick scar นะคะ ก็สามารถที่จะใช้โหมดรักษาหลุมสิว นั่นก็คือโหมดที่ชื่อว่า Fractional CO2 Laser ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับหมอบิวนะคะที่ Persona Clinic ค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งเลเซอร์สำหรับการรักษาหลุมสิวนะคะ นั่นก็คือตัว Fractional CO2 Laser ค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จักกับเจ้าเครื่อง CO2 Laser ก่อนว่าคืออะไรนะคะ CO2 Laser เนี่ยเป็นการนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะมาเป็นตัวกลางในการกำเนิดพลังงานเลเซอร์ออกมา ซึ่งจะมีความยาวคลื่นอยู่ที่ 16,000 นาโนเมตร ตัวคลื่นพลังงานเลเซอร์นี้นะคะ จะมีความสามารถในการดูดซับน้ำที่ผิวหนังของเรา จึงนำมาใช้ในการรักษาโรคผิวหนังบางโรคได้นะคะสำหรับโหมดของเครื่อง CO2 Laser เนี่ยเราจะแบ่งออกกันเป็น 2 โหมดนะคะ โหมดแรกคือโหมด Cutting ซึ่งเราจะมาใช้ในการจี้ไม่ว่าจะเป็นจี้ไฝจี้ติ่งเนื้อนะคะ จี้ต่อมไขมันก็จะใช้ในโหมด Cutting ในการรักษา แต่อีกหนึ่งโหมดนะคะที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นั่นก็คือโหมดที่ใช้สำหรับรักษาหลุมสิว นั่นก็คือโหมดที่ชื่อว่า Fractional CO2 Laser ค่ะสำหรับคนไข้คนไหนนะคะที่มีปัญหาเรื่องหลุมสิว ไม่ว่าจะเป็นหลุมสิว Box Scar Rolling Scar หรือว่า Ice Pick Scar นะคะ ก็สามารถที่จะใช้ตัว Fractional CO2 Laser ในการรักษาได้ เนื่องจากว่า Fractional CO2 Laser เนี่ยเมื่อเราปล่อยพลังงานออกมา เขาจะปล่อยออกมาเป็นตาราง ซึ่งมีความถี่ของพลังงานเนี่ยใกล้มากๆ คือไม่ถึง 1 มิลลิเมตร นั่นก็คือทุกๆหลุมสิวที่เรากังวลจะโดนพลังงานเลเซอร์ในการรักษาทำให้เห็นผลลัพธ์ในการรักษาได้ชัดเจนและดีที่สุดค่ะ เวลาทำเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่เจ็บเลย เพราะว่าก่อนทำนะคะ เราจะมีการแปะยาชาให้ก่อนประมาณ 40-50 นาที หลังจากนั้นพอถึงขั้นตอนการทำเราก็ยังจะมีเครื่องเป่าลมเย็นช่วยด้วยนะคะ คนไข้จะรู้สึกสบายๆ แทบจะไม่เจ็บเลย และด้วยนวัตกรรมของเครื่อง Fractional CO2 ของ Persona Clinic นะคะ เป็นเครื่องที่มีพลังงานที่เสถียรมาก ดังนั้นเวลาทำไปแล้วเนี่ย นอกจากปล่อยพลังงานออกมาที่บริเวณผิวแล้ว เขายังสามารถที่จะปรับพลังงานให้เหมาะสมกับผิวหน้าเรา ดังนั้นก็คือมั่นใจได้เลยว่าหน้าไม่พังไม่เสี่ยงต่อการเบิร์นแน่นอนค่ะ ผลลัพธ์ที่ออกมานะคะ หมอก็จะแนะนำเลยว่าหลังจากทำไปครั้งแรกเนี่ย หน้าเราจะดีขึ้นเลยประมาณสัก 20-30% เลยนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเนี่ยหมอก็จะแนะนำอยู่ที่ประมาณ 4-5 ครั้ง ขึ้นอยู่กับปัญหาหลุมสิวในแต่ละบุคคลนะคะ ซึ่งหมอจะมีการประเมินให้ก่อนในทุกๆ ครั้งในการรักษาค่ะ ถ้าทำไปแล้วนะคะ จะมีอาการอะไรบ้างนะคะ หลังจากทำไปเนี่ย 1 วัน 2 วันแรกเนี่ยอาจจะมีอาการผิวหน้าแดงเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นพอวันที่ 3 เนี่ยความแดงของผิวเนี่ยก็จะลดลง ก็จะเริ่มเป็นสะเก็ดนะคะ สะเก็ดที่เห็นเนี่ยจะเป็นสะเก็ดที่เล็กมากๆ ถ้าไม่ได้อยู่ใกล้กันก็แทบจะสังเกตหน้าคือมองไม่เห็นเลยว่าไปทำอะไรมานะคะ ซึ่งแตกต่างจากเครื่อง Fractional CO2 ในสมัยก่อนที่ทำแล้วจะเห็นสะเก็ดใหญ่มากๆ ที่ไม่สามารถออกบ้านได้ แต่บอกเลยว่าเครื่องนี้คือใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติค่ะ สำหรับการดูแลนะคะช่วง 24 ชั่วโมงแรกหมอก็จะให้หลีกเลี่ยงการโดนน้ำแต่ถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องโดนน้ำนะคะก็สามารถที่จะล้างหน้าอาบน้ำได้แล้วรีบซับให้แห้งนะคะอย่าปล่อยให้บริเวณที่ทำหัตถการเนี่ยเปียกชื้นนะคะเราก็จะมียาให้คนไข้ไปทาด้วยนะคะตัวยาจะเป็นกลุ่มของ Silver Nano Gel ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการสมานแผลแล้วก็ช่วยฆ่าเชื้อได้ในตัวด้วยนะคะแล้วตอนที่เป็นสะเก็ดนะคะก็หมอก็จะแนะนำว่าอย่าแกะสะเก็ดเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวหน้าของเราจะเป็นแผลเป็นปล่อยให้สะเก็ดหลุดเองค่ะซึ่งจะใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ 5-7 วันถ้าเปรียบเทียบกับเครื่องอื่นๆในสมัยก่อนเนี่ยจะใช้ระยะเวลาในการรักษาที่นานมากประมาณ 2-3 สัปดาห์แต่เครื่องนี้ต้องบอกเลยว่าแค่อาทิตย์เดียวหน้าของเราก็จะสวยใส perfect สำหรับใครที่มีปัญหานะคะก็สามารถที่จะทักมาปรึกษาหมอได้เลยที่ Persona Clinic ค่ะยินดีนะคะแล้วมาเจอกันค่ะ